ไม่ถ่ายเมื่อคืนยังสิบเจ็ดนาที
เกี่ยวกับว่านะ
กับสองอาลาน
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีค่ะหันหลังไปเลยค่ะ
เอากับร้านกำลังพากันเห็ดกับข้าวแรงพี่น้อง
หันหลังไปเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
หันหลังสิการตีกับเอา ต้องเปิดแฟลชมันจัง ผู้หนึ่งเห็ดตีนผู้หนึ่งเห็ดอัน
พี่ยานาง
ยี่ยานางเนาะ สิอ่อม
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สีอ้อมหาว่าไอพี่
อ่อม
นี่ก็
น้องเอ้ย
เข้าครัวเฮ็ดกินพี่น้อง
ไว้ อมไว้ใส่ตีนไก่บ่
แม่น บ่ได้ใส่หน่อยเด้
โอ้โห
ตีนไก่
โอ้ยเศร้าเลยเด้อ
เป็นเป็นอ่อมตีนไก่ใส่หวาย
บอกคุณเอาอะไรเกินไป
หลายโพดวันนี้
อาจจะ
ปะปลาไว้มันเริ่มเหล่เลย
อาจจะสิบตีนเนาะเยอะเนาะ
เอาจากสิบตีก็พอ
มันเริ่มเหล่เลยได้
ตีนหนึ่งแต่ โอ้มือจะมาอยากกินเลยเนาะ
อืม อย่างกี้กับตำบักหุ่ง
อย่างวันนี้
น้อยอุ้ยดื้อเห็นเนาะ
ประมาณสิบตีนก็พอแล้ว
ว้าวเลยที่ยังแน่
เดี๋ยวลอง
เป็นขาบสองขาบ
เบิ่งก่อนว่าสิสิบตีนหรือสามตีนก็ได้
คนนี้คือดื้อแท้ที่ด่าขึ้น
เฮาก็สิคั่นคือแบบ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่เนาะ
นี่
เอาสามตอน สี่ตอนก็ได้ดอกแนวอ้อมโอ้ย มาจังล่างเอา
ลูกกี้มาเด้อแท้อะไรยังมากินเด่น มันขึ้นแดง ขวบไปชิวก็
อืม
ลายบอยเอื้อนเพื่อนเป็นยังซ้อน
เอียง
ยังไง
ตักแหละ
เราเก็บให้บ่
มาเก็บยานางกับพระอีตู
เอาเล็บนางมันออกจากเท้า
เอาสี่ตอนโลด เฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บ่ได้กินด้นเลยพี่น้องเอ้ยอ่อมหวาย
ปลาแดก ปลาแดกกับที่ตั้งอันนี้กับ นั่นแหละ
เอาเนาะใส่ก็ได้
ปลาเป็นยังบุกใจลูก ฉันอาเทนอยู่จะให้อาเทนใส่
ก็ได้มันนอนบ้าน
เมื่ออยู่บ่
แล้วมานอนนะไผ่
คัน คันเมื่อก็ดิ
ข้าวไก่
คันเมื่อเราก็ต้องย่างมาทางนี้แล้ว
แล้วมานอนกับไผ่
ผู้เดียวเลยเรา
บักแหวเนี่ย บักแหว
นอนกับหลานชายเนาะ นอนเผาเขา
เราเดินออกใหม่เต้งกับสิเมื่อนอนบ้านได้เฮ้ย
แต่บ่ฮู้ว่าเมื่อหรือบ่เมื่อ คันเมื่อเราน่าสิ
พูดแล้วขังเฮือนโน่นพูดแล้วห้องเพราะว่า
ย่างลัดบ่
เออ
ย่างไป
ตะกี้ยังว่าลวดเขาหน้ามาจับเดี๋ยวนี้ก็สบายแล้วบ่ได้หรอก
เนาะย่างลงไปใส่เถียงเขาประเทศ ก็เมื่อ
อืม
ย่านแม่นอยู่เฉพาะเราจังบ่ขึ้นมาทางนี้
เป็นไปก่อน มันใกล้กว่าเด้เนาะทางนั้นนะ
ใกล้และลัดเมื่อ เมื่อตามทางนี่ไกลโพด
โอ้ย
เสียแล้วงานนี้นาง
ชุบข่อยก็มีแต่ลาดเมื่อนะแต่ปีกัน
บ่ยายสิเจ้าเบิ่งนางตะกี้น่ะจะแล่นเด้อน่ะบ่
ฮะ
แล่นแล้วแตะกี้ ย่างเมื่อบ่ได้ดอก
แล่นใช่บ่ หัวคันยามนั่งก็แล่นอันนี้หั้นแหละ
บ่แล้วบ่แม่นยามหนังก็แล่นบ่แม่นบ่
ไปแล่นให้บ่ได้ ไปนั่งจกสากเลยก็ หัวกระโทรทัศน์ออกมาหน้าก็ออกมาหน้านำเลยเฮ้ย ติดหนัง
ไปนำโทรทัศน์
อืม ขนาดแต่สิลงโลกะก็ยังเบิ่งหนังอันตอนบ่ายจบ
โทรทัศน์ หนังพัด
คือจะม่วนม่วน
โทรทัศน์ก็โทรทัศน์ขาวดำ
อืม
คือจะม่วนม่วนในนางนะ
ม่วนได เวลามันหมดช่วงก็ มอดไว้อีก เพราะว่าไฟกับหม้อเบ็ดแบตเตอรี่ สามเค
ไพ่ ไพ่เบิด ไพ่เบิดเด้ ไพ่เบิดก็มันเบิดสากแล้วปิดไว้ให้มันสากนั่นเด้ในสากในตู้มัน ก้าวเอาหนังมาแล้วก็เปิด
นั่นแหละยังว่านะ
โอ้ยจะเป็นทรมานหลาย
เวลามันจบตอนแล้วก็ปิด
คุมื้อนี่โอ้ยจะเป็นสำบาย
เราบ่ค่อยมีไผเบิ่งนะ
ขอแต่มีเงิน หึ
ส่วนหลายเด็กน้อยเขาบ่ค่อยเบิ่ง
โอ้ยบ่ว่าแต่เด็กน้อยแต่เราเดี๋ยวนี้ยังบ่เบิ่งเลย
คุมื้อเนี้ย
เออ
นี่เอื้อยก็ยัง
โทรทัศน์น่ะจักตายหรือเป็นสองปีแล้วบ่ได้เปิด
โอ้ยเสียลงไปเบิ่งอยู่
นี่เอื้อยก็ยังบ่ได้เบิ่ง
มันลุงเห็นหานเนี่ย
เอาลงพูดบ่
อืม
ใครก็โทรศัพท์บ่
อืมให้ก็เบิ่งโทรศัพท์เสียงเงินนะ เสียก็เติมเงิน
บ่เบิ่งหยังสิบ่เสียเงิน
พอแล้วเฮ้ย
พอแนวใดหลายคน วายน้อยเดียวหนึ่งบ่แม่นบ่
มันก็เป็นอ่อมตีนไก่เนาะ เฮ็ดกะตีสีหูสีตาอยากเข้าหม้องนอนแล้วก็เข้าไปแล้วก็เล่น
เราก็บ่นอนพอบ่
มันอาจจะเศร้ามันจะเป็น ต้มแต่สิเดือสิยาเลย
เอาอีกตีนหนึ่ง ชีมังกรช่วย คันสำหรับข่อยสิบ่เป็นหยังดอกกินได้อยู่ดอก
หนูก็บ่เป็นหยังดอกหนูน่ะ
กินได้คือกันบ่ บ่ฮอดสิบตีนซ้ำใช่
จืดได้ปะโอ้ยแกงใส่ไก่ก็อีคักเนาะ
บ่ปานใดได้อาย
ก็นี่เรียกไก่
บ่ได้จืดปานใดได้เอามาล้างน้ำอีกล้างน้ำมาใส่ข้าวเบื่อ
ใช้เบิ่งข้อยชิมเบิ่ง โอ้เจ้าจะว่าบ่จืดบ่จืดจังดี
เอา
ขมบ่ลีหรอแต่กินได้อยู่ดอก
เอา
อ้าว
เอาสิล้างน้ำอยู่มาใส่
ใส่ลงไปแล้วพี่น้อง
อันนี้คือยังบ่ทันได้อันนั้น
ข้าวเบื่อใส่น้ำลังก็ได้เนาะ
แม่น
ห้องยามันบ่สุกเด้พี่น้องนี่
ไก่นี่คืออันนั้น
ไก่น้อยบ่ซะเอ้ย
พอแล้ว
พอเนาะเดี๋ยวมันสิบ่เป็นออมวายใส่ไก่พี่น้องนี่ใส่ตีนมันบ่มีโตมันพี่น้องเอ้ยข้าวเบื่อก็ยองเอาคั้นเอาแต่น้ำมันโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีเขาใส่ผักกะแยงอยู่บ่ออมวายนี่เบิ่งไว้พี่น้อง
ใส่ข้าวเบื่อก่อน
ใส่ข้าวเบื่อเลยพี่น้องป๊าดโตมันจวดๆเลยสุกแล้วบ่ไก่นี่สุกแล้วเนาะแต่มันยังบ่ทันเปื่อยปานใด
บ่ได้เอาเปื่อยปานใดดอก
พอดีแห้งนี่ลงหมดครกเลยพี่น้องเอ้ยออมวายพี่น้องกินข้าวแลงบรรยากาศลมหนาวมาแล้วกินหยังก็ต้องกินตอนร้อนๆมันจั่งแซ่บเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวเย็นค่ำมาเห็นกระติกลมมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อบัดตอนแลงมา
ถูก เอายาเอาไว้
ตอนนี้เพราะว่าลมลมแรงอีหลีหลอ
ยาเอาไว้ตายเอายาเอาไป
อันนี้ก็สิเป็นปลาแดกเราอุ้ย
อืมแต่ว่า
สดๆจากไหมันก็สิมีเจ้าถิ่นเพิ่นคือกัน
เอาปุกๆนี่เนาะปลาร้าสดๆจากไห
สดๆจากไหพี่น้อง แต่เรายังน้อยนะ พ่อแม่แกงนะ ลงหมดแล้วเดะนี่บ่มีการตองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีแนวตองนี่
ถ้ามีก็เพิ่นสิสานเนาะ
แม่น คันมีก็สานเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอา เวลาแกงแล้วโอ๊ยลำบากแต่กิน มีแต่ก้างปลาเต็มอยู่
แต่ปลาแต่กี้มันก็บ่มีปลาอันนั้นใดมีแต่ปลาตัวใหญ่
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ ก้างก็ก้างใหญ่ๆ
โอ๊ยโทรศัพท์แตก
โอ้ย หมุนหมุนหมุนแนวนี้ หอมห่วยๆเลย
ชิมก่อนค่ะขออนุญาต
เป็นจั่งใด
ยังบ่นัวปลาแดกเด้อค่ะ
ยังบ่ถึงบ่ ใส่ให้มันถึง
อันนี้ใส่เกลืออีกอยู่พี่น้องเอ้ยใส่เกลือกับบ่ใส่แต่เกลือ บางคนเขาสิใส่น้ำปลาจ้ะ
คันเราแกงนี่ใส่เกลือสิแซ่บกว่าน้ำปลา
ใส่เกลือ
เนาะ
คันแกงปลาแกงกบแกงอะไรนะจะใส่น้ำปลาแต่ส่วนหลายในเรือนเขาบ่กินน้ำปลา
อะ นั่นแหละจั่งว่านะ เราใส่เกลือนี่สิไคกว่าคันเฉพาะแนวแกงเดะ คันตำนี่ห้ามใส่เกลือเด็ดขาด คันใส่เกลือนี่โอ้โกย
ทำไม
บ่เป็นตากิน แต่คันแกงนี่ต้องใส่เกลือ แต่ว่าแหล้วเนาะสูตร สูตรไผสูตรมัน สูตรแต่ละคนมันก็บ่คือกัน
แม่น
เป็นจั่งใด ผงนัว
ผงแซ่บโอ๊ยเบิดแล้วผงแซ่บเรา <laughs>
ผงแซ่บแล้วก็สิเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นอันเสร็จสิ้น
ยังค่ะยังไม่เสร็จพี่น้องเอ้ยบ่ใส่หลายเนาะใส่ประมาณนี้นะคะ
แม่น
นิดหนึ่งนะคะ
ประหยัดประหยัดแหน่เนาะ
อันนี้คือนิดหนึ่งเหมือนกับใส่หลายนี่คือโอ้ตายบ่พอ
คือหมดเลยในกระปุกน่ะ อันนี้แค่นิดเดียว ผักอีตู่ใส่เลยซะ
อยากกินไก่นะ ยังใส่รอบท้ายหมู่ตู้นี่
มัดปงบ่ มัดปงจั่งใส่เนาะ
ซิมเบิ่งอีกก่อนคันมันบ่พอยังก็สิใส่แล้วจะใส่ผักอีตู่ปิดท้ายด้วยผักนางตู่พี่น้อง
ผักคนตู่ลงไปแล้วก็แม่นจบ
เบิ่งหน้าตามัน
อืม เป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง
ป๊าดตอนนี้ยังบ่ได้มาเลยบ่
นี่แล้วมันจั่งยำกุดๆเอาหมดเลยบ่นี่หวายนี่
มันก็สิขมแรงใส่ ยังแต่ว่าเราบ่ได้เอาเข้ามาอีกเนาะอยู่
เออ ส่ำนี้ก็พอแรงแล้วล่ะกิน พอดีแซ่บ
โอ๊ยความนัวได้เลย
โอเคแหละ
ความนัวโอเคแต่ว่ายัง
มีแต่ใส่ผัก
ยังบ่จัด
ใส่ผักคุณตู่แล้วก็
ยังบ่จัดปานใด
ปรุง รสยังบ่อยากจัด
แม่น
อ่า จัดให้เพิ่นซั้น
ใส่เกลือก่อนพี่น้องเพราะว่าเราใส่แต่ปลาแดกให้มันนัวปลาแดกปลาแดกใส่นัวเพื่อสิเพื่อสิเอื้อยสิอันแล้วอย่างหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยต้องชิมสี่หารอบเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดกินบ่แซ่บ
เรากะบ่ได้เนาะ
อันเอาตามความเป็นจริงนะเฮ็ดกินบ่แซ่บ
กะบ่ได้
แม่นคันเฮ็ดก็คือต้องจางไว้ก่อนซุเฮ็ดนะ
คันเค็มแล้วแก้ยาก
เพราะว่า คันคนอื่นเขามากินเออคันเขาว่าจางแล้วก็ต้องใส่
ไคแหน่เนาะ
แม่น
เติมก็ง่าย คันว่าเค็มน่ะ โอ้ย เฮ็ดแนวใดก็บ่ บ่หาย อยากเอาน้ำใส่ส่ำใดก็เค็มคือเก่า
เสร็จแล้วค่ะใส่ผักนางตู่นิดนึง
คันว่าได้เค็มน่ะ รอบสุดท้ายพี่น้อง ใส่ผักคุณตู่ลงไป เรียบร้อย
ใส่บ่หลายผักนางตู่หรือว่าใส่เบิดบ่วะ
ใส่หมดโลดนะ
ใส่เบิด
เออ ใส่หมดโลด ปะไว้
นี่
ปะไว้ก็มันเสียเดะ มันเน่า
อีใหญ่เก็บมาให้พอดีพอดีผักนางตู่ก็ได้
มันเหี่ยว อืม นี่ นี่คือผักบูรพาเนาะ ใบใหญ่อีหลี แล้วล่ะพี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
หมูจ่อมาเด้อค่ะใส่ผักหม้ออยู่ใส่
แซ่บแซ่บเลยมื้อนี้
เฮาก็สิคลุกให้ผักสุกอิหยังสุกซะก่อนเนาะ
แม่น อ่อมหวายใส่ตีนไก่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายด
สวัสดีค่ะ
ี